มีตบหัว
เจ็บไหม เจ็บ
เจ็บปะ
กินสะท้อนไหม นี่ถือมาได้
กินไปตั้งเยอะแล้วเมื่อกี้
นี่ฟองมาได้
เริ่มใหม่แล้วนุ
แต่เรารู้ได้ดา
กินน้ำซุปมาลูกมา ซุปอร่อยนะ
ไม่
อุ้ย
Why?
กินซุปหน่อย นี่นี่มีสาหร่ายแบบของพี่ไม่กล้าชอบเนี่ย
เอาไหมครับ
พี่ไม่กล้าชอบกินมากเลยเนี่ย
ไม่เอา
เดี๋ยวป้าไปทำให้พี่ไม่กล้าชามหนึ่งไปพัทยา
อุ๊ย ไม่ปัดอย่างนี้โนเฉย
ที่ บอลลูน
โอเค โอเคลูกโอเค
ๆเปื้อนหมดเลยเห็น
ไม่เอา
ไป
ไหมครับ
ก็ไม่เอา
เล
เดี๋ยวพี่หมีเปื้อนแล้วพี่หมีเขาพูดไม่ได้นะ
ย
เดี๋ยวช็อตลูกเดี๋ยวช็อตพี่หมีเขาใส่ถ่านนะ
พี่มีไป มันไม่ได้รัก
พี่หมีถูกต้องพอกินถูเลย
Shopee นี่สั่งของได้เยอะเลยนะคะ
แต่ต้องลึกต้องอ่านต้องอ่าน ว่าคนวิจารณ์ว่าอะไรก่อนไงก่อนเราจะสั่งแต่ละร้านเพราะบางร้านมันก็ของแบบ
อ๋อ อ๋อ ต้องดูตรงใต้คอมเมนต์เขาใช่ไหมคะว่าดี
ใช่ใช่
ไม่กินหู
ไหม
ไม่หู
อุ้ย
อันนี้เราโหลดแอปได้ใช่ไหมคะคุณป้า
อืมไม่มันไอ้ไอ้เดี๋ยวระวังตก
อุ้ยลูกอย่าไปจะไปกัดหูเขา
มันมีนี่ไงมันมีไอ้นี่ของมันอยู่แล้วล่ะมันมีเป็นว่า ตรงนี้ ตรงนี้ให้มันพูดกับเราตรงนี้คืออะไร
เพลงกล่อมเด็ก
อืม ว้าว
แล้วตรงนี้ก็เป็นฟังนิทาน
นิทานหรรษา
สุนัขจิ้งจอกกับ
นิทานหรรษา
เปลี่ยนเรื่องสิ
สุนัขจิ้งจอก
มันดีอ่ะ มันมีประโยชน์มากเลยเนี่ยลูก
สุนัขจิ้งจอกกับ
ชัยชนะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันจะร้องเพลงและเล่านิทานให้ฟังนะ
จอบเพียงหนึ่งเล่ม กุด
Songs for kids.
อย่างนี้นะ ถ้าเราไปเดินซื้อเราก็ไม่รู้ซื้อร้านไหนอะคะเนาะ
สวัสดีจ้าเด็กๆฉันจะร้องเพลงและ
เราไม่มีเวลา
เออ
เล่านิทานให้ฟังนะ
จะให้มันพูดให้ฟังเหรอ
สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันจะร้องเพลงและเล่านิทานให้ฟังนะ
แล้วเนี่ยมันก็ชาร์จแบตนี่ไงก็ใช้เนี่ย
อืม อ๋อ โอเค มันดีนะน้องพลอย
เฮดอยู่ไหนเฮด
แกะลูกแกะ แคะ แคะลูกแกะ
Shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes
ให้ป้าเอทานด้วย อันนี้ป้าเอทานได้ใช่ไหมคะ
พี่ไม่ได้สติ๊กขนาดนั้นพี่ก็
and ears.
น่าจะได้เนาะขนมปัง
อุ้ยไม่ให้ไป กินเลยเหรอ
แบ่งป้าเอกกินได้
กิน
Shoulders, knees and toes, knees and toes.
เป็นไง เป็น
ขนมปังอ่ะกินได้ลูก แบ่งกัน
Head, shoulders, knees and toes, knees and
แล้วก็ น้องพอกินขนมปังแล้วก็กินน้ำส้มเนี่ยโอเคเลยลูกนี่ลงคอน้อง
Shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears,
พอน้ำ น้ำส้มลูก อร่อยน้ำส้มสดๆเลยเนี่ยป้าคั้นมา
and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
โอ้โหขนาดนี้มันจะรอดไหมเนี่ยถ้ากินเข้าไปเยอะๆก็อ้วกแตก
ใช่ก็อ้วกอยู่ดี
จึงเตะจึงเตะจึงเตะ
สนุกขนาดนั้นเลยลูกเอาแคะแคะลูกเกดอีก
โอ้โห
แคะแคะขนมปังก่อน พี่หมีงงมากเลย
มันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อีบี
พี่หมีร้องเพลงอยู่
พี่หมีก็
เร็วแดง
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth
นี่ลูกใหญ่มาก น้องพอลูกใหญ่มาก ลูก นี่นี่ดูลูกใหญ่มากนี่นี่นี่ดู
โอ
and
ดูลูกใหญ่มาก
้
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
ให้ป้าเอกกิน
อ้าว
เฮ้ยหลอกป้าเอก
Shoulders, knees and toes, knees and toes.
โธ่พระเอกคิดว่าพระเอกจะได้เม็ดใหญ่
หลอกป้าเอกแล้ว
Toes and eyes and ears and mouth and
ใหญ่มากอ่ะ อย่าบอกนะว่าแบ่งครึ่ง
Head, shoulders, knees and
หลอกอีก
อ้าว
toes, knees and
แล้วหลอกอีกแล้ว
ลอยอีกแล้ว
toes.
ขอลูกเกดเม็ดหนึ่งได้ป่ะ จบแล้ว ขอเม็ดหนึ่ง
มันอร่อยจริงอะเนี่ย
ขอเม็ดหนึ่ง
ป้อนป้าเอ๋ดีๆป้อนดีๆ
Mary had a little lamb, little lamb,
อืมอันนี้ให้จริง ขอบคุณครับ
little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
ลูกเกด ยิ้ม หวาน
ขอบคุณครับ
It followed her to school one day, school one day,
ไหนป้ายิ้มยิ้ม ให้ป้าดูสิ ยิ้มให้ป้าดู ฟันสิฟันมันห่างเพราะว่า
school one day. It followed her to school one day, which was
เพราะว่าเราอะ ชอบใช้ไอ้ ที่ขัดฟันเนี่ย
อม นิ้วด้วยไงดูด
against the rules.
ใช่
นิ้ว
It made the children laugh and play,
มันไม่ใช่ ไม่ใช่ เรื่องที่เด็กจะ ใช้น่ะ
เอาเขาไปใช้เห รอ
laugh and play,
นบุกสอน เขา
laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school.
เขาเจอได้ที่ไหนคะคุณป้า คือเขา ความ เคยชินถ้าเขาไปอาบน้ำที่พัทยาเขาจะหาเลย หาไอ้ไหมเนี่ย
อ๋อ เหมือนเวลา
แล้วเขาจะเอาเส้นใหญ่ด้วย
เหมือนเวลากระโดดต้องต้องปิดจมูกใช่ไหม <laughs> ฝึกไว้อย่างเงี้ย
ไม่ ขัดฟันขัดฟัน แต่มันก็ดีแหละแต่ว่ามันมันต้องเอาอันเล็กปะคะมันมี
The teacher
อ้าว
เส้นเล็กใช่ไหม
turned it out,
ไม่ให้ไปกินเลย
แต่น้องพอเขาใช้เส้นใหญ่อะ
turned it out, turned it out, and so the teacher turned it out, but still it lingered
ดูฟัน ห่าง ยิ้มดิ นี่
ดูใกล้ๆดูฟัน
near
ฟันสวยแต่ฟันห่างลูก
ตัวเอง ฟันสิ
patiently about, patiently
ฟันสวยมากครับน้องปอ
ยิงฟันยิงฟัน
ฟันสวยครับยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิงฟันยิ้มยิ้ม
Mary did at
นี่
Love Mary so, love
วาย
หนูเป็นคนฟันสวยครับ
Mary so, love Mary so. Why does the lamb love Mary so?
ขยันแปรงฟันมากเลยน้องพอเก่ง
eager children cry. Why Mary
เดี๋ยวไปพบคุณหมอฟันคุณหมอฟันให้ของเล่นเยอะเลย
เออ
คุณหมอฟันบอกว่าน้องพอเก่งเอาไปเลยสองชิ้นดีไหมลูก
The teacher did reply.
วันวัน นั้นที่เราไปคุณหมอฟันยังให้ ให้ลูกโป่งหรืออะไรน้องพอมาจำได้ไหมเนาะถ้าน้องพอไปอีกคุณหมอฟันยิ้มให้คุณหมอฟันดูแบบนี้เลยนะได้ของเล่นสองชิ้นแน่ๆคุณหมอฟันใจดีเนาะ
หมอตาดีๆด้วย
ใช่
เดี๋ยวเจ็บ
คุณหมอใจดีคุณหมอแค่ขอดูฟันสวยแค่นั้นเองเนาะ
Twinkle, little star,
แต่วันนั้นไปน้องพอให้ดูไหม
เออเดี๋ยวไป
น้องพอไม่ให้ดู
อะไรครับ
Up above the
น้องพอไม่ให้ดูยังได้ของเล่นเลย
like a diamond
ไม่ให้ดูฟัน
อ่า
in the
อ้าวหลอกนี่นา
Twinkle, little star,
เก่งลูกเก่ง กินเถอะกินเถอะน้องพอ
ไป กิน
กินเถอะลูกกินเถอะ
ไปไป
<laughs> ครับ
ไปไป
ป้อนป้าเอป้อนป้าเอป้อนป้าเอกิน
ไป
ให้คุณป้ากินด้วยครับป้อนป้าเออ่าป้อนป้อน
มีลูกเกดไหมเนี่ยไม่มีลูกเกดเลย
ไม่มีค่ะ
นี่นี่เป๋ป้อนป้อนน้องพอบ้างเป๋หาเม็ดใหญ่ๆป้อนน้องพออ่านี่น้องพอมาอ้าปากเร็ว
ไม่มีลูกเกดเลย
ไม่เอาเหรอ
ลูกเกดนี่มันคืออะไรอะคะคุณหมอลูกองุ่นเหรออ๋อ
องุ่น อ่ะอ้ำ
ลูกองุ่นนี่นี่ใหญ่มากใหญ่มากเมื่อกี้เจอ
โหใหญ่มากนี่ของเป๋ก็ใหญ่
โอ้
มาเป้งกันมาเป้งกัน
นี่อีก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 ลูก
Thanks you
นี่อีกลูกนี่นี่พอพอดู
นี่โอ้ยของป้าคิดใหญ่อะ
ใหญ่มากอ้ำแล้วที่จริงเราต้องกินขนมปังเข้าไป
Not
คนหัวเจ็บไหมเนี่ยฮะ
ด้วย อันนี้ใหญ่มากใหญ่มากพอ
เอาขนมปังเข้าไปด้วยดิครับ
เอาขนมปังด้วยขนมปังด้วยลูกโอ้แหละแหละกินหมดเลย
เก่งมากแล้วก็กัดขนมปังออก
โอ้โห <laughs> ป้าอุตส่าห์ลุ้นเอาเข้าไปแล้ว
<laughs> เจอไหมเนี่ยเอามาบีออกมาก่อนบีออกมาก่อนนี
ต้องบีบีอ่าต้องบีแล้วแกะอ่าแกะแกะแกะนี่นี่นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
่ โอ้ยเต็มเลยดูดู
เยอะมาก
นี่นะใหญ่
And
นี่ใหญ่นี่ใหญ่นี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 ่สามอันเลย
น้องพอ
นี่ใหญ่
ใหญ่แล้วเอาขนมปังเข้าไปด้วย
นี่ใหญ่ด้วย
ครับ
อันนี้ใหญ่ อันนี้ดู
ขอไป
อันนี้
อ๋อ
กินได้ปะ
ใหญ่
ป้อนป้าเอ๋ได้ไหมอันใหญ่ๆอ่ะ
ไปกินอันใหญ่ๆได้ปะ
ให้ป้าเอ๋ได้ไหมครับแบ่งป้าเอ๋ได้ไหมครับ
I wonder
ป้าเอ๋ครับอ้ำอ้ำ
อ้าว
<laughs> หลอกป้าเอ๋อีกแล้ว
<laughs> หลอกตลอดเลยอ่ะ
As your bright and tiny spark lights the traveler in
อันนี้หมดแล้วของป้าคิดเอาอันใหม่มา
นี่นี่นี่ อันใหญ่ด้วยค่ะคุณป้าเอาใหม่ลูกเอาใหม่
Twinkle,
แค่ไปเถอะกินไปได้ติดไปนิดหน่อยก็ยังดี
มีอีกไหม อุ้ยมี
นี่ดูลูก
อุ้ยเบลเลอร์เลยเม็ดใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากนี่ดูลูกนี่
หล่นหล่นไปไหนแล้ว อร่อยอร่อย อุ้ยกระเด็น
คนผลิตเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าน้องพอชอบกินขนาดนี้
E I E I O โอ้โหดูกิน
Old MacDonald had a farm,
เคี้ยวก่อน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 
E I E I O.
กลัวกลัวกลัว
อร่อย
And on his farm he had some sheep, E I E I O.
เดี๋ยว เอาเข้าวิดีโอ ก่อน
With a cluck cluck here and a cluck cluck there,
Teacher บอกว่าอะไรนะ
here cluck, there cluck,
ลูกเคี้ยวเคี้ยว
ต้องเคี้ยว
everywhere cluck cluck.
เคี้ยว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 
Old MacDonald had a farm,
Teacher พูดว่าอะไรนะ
ชิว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 
E I E I
อ๋อ
ชิว
O. Old MacDonald had a farm,
วันจันทร์ ไปเจอ teacher แล้วนะครับ
E I E I O.
คิดถึง teacher สาวิกาไหม
He had some cows,
ได้ ถึง
คิดถึงอ๋อ
E I O.
คิดถึง teacher คนนั้นชื่ออะไรอีก
With a moo moo here and a moo moo there,
คนหนึ่งชื่ออะไรนะ เอมมี่
here moo,
นี่
เอ
there moo, everywhere moo.
อ๋อใช่ใช่ teacher เอมมี่
Old MacDonald had a farm,
มี teacher เอม มี่แล้วก็ teacher
E I E I O. Old MacDonald had a
สาวิกาใช่ไหม ลูก
นี่การการ
farm,
ป
E I E I O.
ปาปาอังกฤษ
อ๋อแล้วก็พอก็
On his farm he had some pigs,
ไปโรงเรียนแล้วก็ป้าคิดไปรอน้องพอใช่ไหม
E I E I O.
ไม่ เราไป ถึง
With an oink oink here and an oink oink there,
อ๋อมาแล้วนี่นี่ใครนี่ใครเพื่อน
here an oink, there an oink,
ใคร
นี่ ใคร
everywhere an oink oink. Old MacDonald had a
ใคร อะ
นิวตัน
farm, E I E I O.
ได้
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเป๋ถามให้นะมีใครบ้างนะน้องพอจำใครได้บ้าง
เล็บ
หมดแล้ว
อ่ะอันนี้ใคร
อันนี้ใครอันนี้ใครน้องพอนี่ใคร
โอ้ยสวยเลย
คนสวยนี่ใคร
ดูสิครับอันนี้ใครครับ
โอ้กินจริงจังเลยค่ะ
With a ba ba here and a ba ba
อ่ะปักซิเตอร์ให้หน่อยคอลี่ โอ้ยเอาขนมปังออก
อืมขนมปังไม่กิน ไม่ต้องไม่ต้องนั่นลูกถ้าไม่กินก็ไม่ต้องแคะเข้าไปนี่แคะดี
อ่ะ
แม่
ฮะ
แม่ แม่
เป้ อะไร
แม่
นี่คือใคร
ๆดูดีๆก่อนว่าใคร
แม่ แม่
อันนี้ชื่ออะไรครับ
พอตาพอทางนี้
อันนี้ขนมปังไม่เอาน้องพอกินแต่ลูกเกด
เรียกเลย
ขนมปังมาเก็บไว้ป้าคิดกินได้ เสียดายเนี่ย
อ๋อนี่ไงสาวิกา teacher สาวิกาใช่ไหม
เธอจะรีบไปทอปาไปไป
คิดถึง อ๋อพอไปหาป้าคิด
อ๋อเนี่ยครับนี่ใคร
นี่ใครอ่ะ
ปิ้ง
โอ้
โอ้
คิดถึงฟิน
เก่งมาก อันนี้ใคร
ใครอ่ะ
ทอด
ไม่ใช่เอ็มบุญ
บุญทอด
เอาชื่อเล่นแล้วมั้งคะ
ทอสเหรอ ไม่ทอสอีกคนนึง
ทอดอีกคนนึงเหรอลูกทอดหน้าหน้าคล้ายๆเหรอลูกเหรอ
พระเอเห็นทอสอีกคนนึง เดี๋ยวพระเอหาคนชื่อทอส พระเอก็ไม่รู้
อ๋อมีทอดด้วยเหรอลูก
นี่ทอสคนนี้ชื่อทอส
ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ใช่
เน
ทอส่
ทอด
อ่าอันนี้ใครครับ
กิน กิน
ชลิน
ชลินชลินชลินนี่ก็ไปเจอกันน่ารัก
กิน
อ๋อเนี่ย
มากเลย
ไม่ได้มาด้วยอ่ะ
ไปด้วยสิชลินก็ไปด้วยสิ
คิริคิริ คิรีหรือคิริ
ไม่กินก่อนด้วย
บาคิดก็ไป
อันนี้ใครก็ไม่รู้
ไม่อยากว่าไป
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
พ่อ
พ่อไอ้ทุกคนดูอันนี้พ่อ อันนี้ใคร
อันนี้เขาก็ไปเนี่ย
ชื่ออะไร
พี่สิงห์
พี่สิงห์
สิงห์ใช่ไหม
เออ
สิงห์กับแสงอะค่ะนี่เขาเขาเป็นแฝด
อ๋อ แล้วเขาอยู่ชั้นเดียวกันเหรอ
อันนี้สิงห์หรือแสงคะคุณป้าเนี่ยเขาเขาเขียนว่าสิงห์ใช่ไหม
สิงห์ สิงห์เอ๊ะแต่ไม่มีแสงอยู่ตรงนี้นะ เขาไม่ได้เรียนด้วยกันเหรอ
เป็นแฝดนะเรียนดิ
สิ
ไม่อยู่ในห้องเนี้ย
สิ
สิงห์พี่สิงห์
นี่พี่นี่ไปแน่นอน
คนน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักเลยอ่ะเรียบร้อยที่สุด
เออน่ารักเลย พี่จินตะ
น่ารัก
น่ารักไงเขาบอกพี่จิน
น่ารักที่สุดน่ารักค่ะของ
น่า
ตะน่า
ของคุณแม่
สงสาร
รัก
เกรซนะ
น่าสงสาร
เอ๊ะ
น่าสงสาร
เขาชื่อพี่อะไรจินตะ
ตา
เขาไม่เคยอ้อนเลยลูกเขาเป็นเด็กดี
ตาดา สวย
เอ๊ะ
มาก
ด้ว
เด็กคนนี้สวยไหม
ย
ๆโอ้ยคนนี้ก็ไป
สวย
นาตาลี
อืม
นี่นาตาลีนี่สาวสวย
อันนี้คนนี้พี่อะไรดู
อ่ะ
นี่แล้ว
ชื่อใครชื่ออะไรนี่นี่คนนี้คนนี้
พี่ชื่ออะไร
คนนี้ก็ไปคนนี้ก็ไปลูก
น้องพอดูก่อนโอ้โอ้โอ้น้องพอ
นี่รู้สึกว่าแม่เขาเป็นญี่ปุ่นหรือว่า
อาลี นี่ใคร teacher อะไร teacher อะไรครับ
คนนี้ชื่ออะไร ดูดูดู
จะเป็น
ปิ่นแก้